กราบสวัสดีด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวชบวชิบอทีวีนะครับตอนนี้อยู่กับผมณัฐพลปาสันเทียนะครับอันนี้คือสวนหน้าบ้านของ ที่แม่ผมอยู่นะครับตอนนี้ผมก็จะมาอยู่ที่นี่ประมาณ2 เดือนนะครับอากาศก็โอ้โหบอกเลยว่าเกือบที่จะถึง30 องศาแล้วนะครับร้อนมากนะครับผมแต่วันนี้นะครับทุกคนผมจะ พาไปดูบริเวณรอบๆบ้านแล้วกันหน้าที่ทำงานของผมที่นี่คือทำงานอะไรบ้างที่แบ่งเบาภาระของแม่นะครับก็จะมีการให้เติมน้ำคอกหมูนะครับผมแล้วก็ มีทำความสะอาดของเล้าไก่นะครับรู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันครับเพราะทุกทีก็อยู่แต่ในบ้านตลอดเวลานะโอเค ไปดูกันเลยดีกว่านะครับผม โอเค อันนี้ก็ออกเป็นแนวอันนี้เป็นห่านนะครับห่านนี่ก็คือข้อห่านนะครับ ก็คือฝีมือเชทินนะครับผมก็คือแฟนของแม่นะครับผมทำโคตรเก่งเลยนะ นี่ก็ประกอบไปด้วยรั้วนะครับ แต่เราก็ไม่ได้ เราก็ปล่อยให้พวกเขาเนี่ย กินหญ้าออกมากินอย่างเช่นตะกี้เนี่ยประตูก็เปิดทิ้งไว้นะครับ แล้วก็อาหารนี่ก็จะเป็นธัญพืชนะ อาหารเม็ดนะครับ แต่ว่าระหว่างอาหารกับไก่นี่ก็มีทะเลาะกันบ้างนะเดี๋ยวเราต้องจับเอาไก่แยกนะ เพราะไอ้พวกนี้มัน ดูจิตใจเปราะบางมากนะครับ หลังคาก็จะหลังคาเก่านะครับ หลังคาเก่า ยังกลัวไม่เลิกกลัวไม่เลิก นี่ลืมไปนะครับนี่ก็จะเป็นบ้านน้อยของ ไก่นะครับ อุ้ยมีไข่ออกมาแล้วหลายฟอง ดูจิไข่ไก่ที่เลี้ยงเองเนี่ยแม่งอร่อยกว่า ไข่ไก่ซื้อมากนะครับ อร่อยกว่าเยอะเลยนะ ใจเย็นขึ้นแล้วนะครับผมน้องใจเย็นขึ้นแล้ว เขากลัวครับ เขากลัวเป็ดน้องพวกนี้จะไม่ค่อยไม่ชินมือ มนุษย์เราเท่าไหร่ครับเราเลยต้อง มาเยี่ยมเขาบ่อยๆหน่อยนะครับ ตอนนี้เริ่มใจเย็นๆขึ้นแล้ว ตะกี้นี่กลัวมากนะครับน้องกลัวมาก ก็เลยต้องจับให้อยู่นิ่งๆว่าไม่เป็นไรแล้วนะครับ ให้เขาคุ้นชินกับเราอะนะ ตัวนี้จะกลัวมากกว่าเพื่อนนะครับนี่ไหม กลัวจนขี้แตกเลยนะครับ <laughs> ตัวนี้จะขี้แตกนะผมเรียกว่า ไม่รู้จะเรียกน้องว่าอะไรดีนะครับก็คือถ้าเกิดใครคิดชื่อน้องได้ก็คือบอกผมทีแล้วกันนะครับมาทีไรขี้แตกทุกรอบนะครับ กลัวมากนะ ว่าเป็ด ห่านพวกนี้เขาไก่มันตีไงไก่มันเอา ปีกตบนะครับก็เลยกลัวกัน อย่าดื้ออย่าดื้อ ดูกล้อง ป๊อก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  แต่ตัวนี้เรียกว่าตัวหนึ่งนะ มี9ตัวนะครับ ตัวเมีย นะครับผม ใช่ไหมเจ้าหนึ่ง <laughs> เจ้าพวกนี้จะกลัวหน่อยครับแต่พออยู่กับมือคนจะไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ นะครับ เขาจะชอบมากนะก็คือข้าวโพดนะครับเนี่ยข้าวโพดเต็มเลย ป๊อกป๊อก ป๊อกป๊อก ไม่มาแฮะ มาแล้วมาแล้ว ป๊อกป๊อก <laughs> มาแล้วมาแล้ว เรียกปกติธรรมดาไม่มาเคาะถึงจะมา สายตาไวจริง เรียกปกติไม่มานะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทำงานกันดีกว่านะครับไป โอเคไป ก็ภาย1วันนะครับ รกๆหน่อย แล้วก็จะมีที่กวาดนะครับ แล้วก็มีที่ตัก แต่เราจะเอาเข้าไปกัน โอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นที่ที่ของไก่จะอยู่นะจ๊ะ นะครับ โอ้ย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  แมงวันตัวบักควายนะครับอยู่ข้างในนี้เต็มไปหมดเลย โอเค ตามจริงมีไก่อยู่ในนี้เยอะมากนะครับแต่ว่าเราทำการเชือดไปหมดแล้ว เดี๋ยวต้องเอาน้ำนี้ไปทิ้งด้วยครับ เดี๋ยวทิ้งที่หลังแล้วกัน นะ น้ำนี้ โอเคครับผม ก็กลับมาแล้วนะฮะ วันนี้ผมก็เท่าที่ทุกคนเห็นนะครับก็ทำความสะอาดเล้าไก่นะครับไม่มีอะไรมากนะนิดเดียวแป๊บเดียวนะครับ <coughs> ตอนนี้เราจะไปดูหมูกันนะครับผมซึ่งหมูเนี่ยอยู่ข้างบนนี้นะครับ นี่ก็เป็นสายไฟนะครับ ยาวไป อันนี้คือแฟนของแม่ผมนะครับเชทินนะทำเองหมดเลย นะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไรแต่ว่าน่าจะเป็น น้ำมันนะมันเป็นถังน้ำมันนะเนาะ นี่ครับปั๊มน้ำขึ้นไปข้างบนสูบน้ำขึ้นไปนะครับวันนี้ก็คงจะ มีไม่มากเท่าไหร่ นะครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นคนที่จิตใจเมตตากรุณานะครับก็อย่าลืมกด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้หรือว่าอยากให้ผมทำอะไรอีกก็บอกผมมาแล้วกันนะครับเพราะว่าบางทีผมก็จนปัญญาเหมือนกันว่าจะทำอะไรดีเหมือนกัน ขึ้นไปข้างบนก่อนนะอันนี้ผมลืมบอกไปครับอันนี้คือพื้นที่ที่เราจะ ซ้อมยิงปืนกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะมีการซ้อมยิงปืนกันนะครับเราจะไปล่าสัตว์นะครับผมล่ากวาง ล่ากวางล่ากวางมันเป็นฤดูหน้าล่าของที่นี่นะครับ สัตว์เยอะมากแถวนี้ กลิ่นขี้หมูเพียบเลย กลิ่นขี้หมูเพียบเลย แต่ในป่าวันนี้หมัดจะเยอะมากครับหมัด นะ ไกลๆเห็นเปล่า <laughs> พรวนดินจนจมูกดำไปหมดแล้ว นะครับอันนี้ก็คือบ้านหมู นะ ผมไม่รู้ว่าถังไหนคือถังน้ำมันนะครับแต่ว่า ดูจากที่มันกินแล้วก็คือน้ำเกลี้ยงแล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องเติมน้ำหน่อย <coughs> ไม่แน่ใจว่าถังไหนคือถังน้ำอะนะโอ้ยไงถังน้ำเต็มอยู่เลย เราอาจจะต้อง เทอาหารให้มันหน่อยนะครับ โอเค ผมลืมบอกไปนะครับสำหรับใครที่ อยากจะมาอยู่ต่างประเทศแล้วกันนะครับก็ผมแนะนำนะครับ ไม่หาผัวก็หาเมียครับ <laughs> ง่ายดี พอหาเสร็จปุ๊บ ก็ทำเรื่องโยกย้ายมาอยู่ต่างประเทศเลยนะครับถ้าเกิดเบื่อประเทศไทยแล้วนะ โอเคเดี๋ยวเรากระโดดเข้าไปข้างในนะ โอ เค ไปดูลูกหมูหน่อยสิ กลิ่นขี้แน่นอึกเลยนะ เงียบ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  อุ้ยตกใจหมดเลย อ้าวตรงนี้กันอีกฝั่งนึงนี่เอง ฟุบฟุบฟุบ อะไรสงสัยอะไร ไม่มีอาหารให้หรอกนะ หรือไงหืม อะไร อะไร อะไรหืม นะ อยู่ไหม ปุ๊บปุ๊บ อยู่เปล่า อยู่ไหม อยู่ไหม เดี๋ยวไปให้อาหารพวกหมูก่อนแล้วกันนะครับ <coughs> ตอนแรกมันกลัวมากนะครับแต่ตอนนี้น่าจะคุ้นชินแล้วล่ะนะครับ โอ้เดี๋ยวผมพาไปลืมพาไปดูรีวิวนะโอ้แมงวันเยอะขนาดนี้มันน่าจะขี้เลยครับ หลีกเลี่ยงอะไรกันเราไม่ได้ใส่บูทมา นี่บ่อน้ำนะครับ มันยังกินน้ำไม่หมดเลย มันชอบลงไปแช่นะครับผม นะลงไปแช่น้ำ ในนี้ยังไม่มีขี้เท่าไหร่นัก รู้สึกมันชอบมันน่าไปขี้ข้างนอกเพราะทุกทีเนี่ยมันจะมืดแล้วก็จะดำจะหมดไปหมด นะ นี่ครับที่ยิงปืน นี่ที่ยิงปืน ชึบ นี่ครับผมนอนยิงตรงนี้ <sighs> นะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่มันดันนะครับผมมันดัน นะเราอยู่ประมาณทางตอนใต้ของ Norway ประเทศ Norway นะครับ ลืมบอก นะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับใครที่เข้ามารับชมนะ จริงๆจากใจเลยนะครับ ถ้าเกิดผมดังใน YouTube เมื่อไหร่ก็ เอาเป็นว่า ถ้าเกิดผมได้ฉลอง sub ก็คือผมอาจจะทำในอนาคตข้างหน้าเนี่ย อาจจะใกล้ๆแล้วแหละนะคือเรื่องมันถึงยอด10,000อยู่100,000ผมจะรับผมจะทำร้านอาหารนะครับ ร้านอาหารไทย take away เลยแล้วก็ หาคนไทยมาทำนะครับ ก็คือสุ่มจากคนในช่องผมตอนช่วงแรกๆนี่แหละครับ มันสามารถดูได้นะว่าใครอยู่ในช่วง100 sub บ้าง200 sub บ้าง1,000 sub บ้างมันดูได้หมดไง ก็เดี๋ยวอาจจะสุ่มผู้โชคดีแล้วกันนะครับ เงินเดือนขั้นต่ำนี่ก็อยู่ที่ประมาณ 400-500 บาทต่อชั่วโมงนะครับทำงานวันหนึ่งก็ 7-8 ชั่วโมงแล้วก็คูณกันไปแล้วกัน โอเคไปเดี๋ยวผมไปเติม อาหารแล้วก็ปิดคลิปละนะครับ